ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผม PupLnwTV วันนี้เกม Dying Light part ที่ 13 แล้ว ก็สำหรับ part นี้ก็ผมว่าน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะ เพราะเนี่ยในเรื่องผมเห็นมันเป็น 89% นะ ก็น่าจะจบแล้วนะผมว่า โอ้ ขึ้นไปบนนู่นเลยเหรอไม่เป็นไร เรามี grappling hook โอเค ว้ายไอโอเค ติดต่อ GRE
Hey, Troy, I gave the samples to Dr.
ทรอยเหรอฉันให้ตัวอย่างเนื้อกับ
Camden.
ดร.
Now I'm gonna go have a little talk with the GRE.
แคมเดนไป แล้วนะตอนนี้ฉันจะคุยกับ GRE สักหน่อยอะ
What are you going to tell them?
แล้วนายจะบอกอะไรพวกเขาล่ะ
Everything.
ทุกๆอย่างอะ
I'll meet you later, Troy.
ฉันจะไปหาคุณทีหลังนะทรอย โทรหา GRE
This is Crane, do you copy?
นี่เครนได้ยินไหม
Kyle
คล้าย เครน
you can hear me, can you not?
เองได้ยินข้าใช่หรือไม่ เฮ้ย ไอ้ไรซ์
Rais, where are you?
ไรซ์ มึงอยู่ไหน
Exactly where I should be, atop my own tower.
ตรงที่ข้าควร จะอยู่อะ บนตึกสูง ของข้าไงแน่นอน
Of course, mine is not quite complete.
ของข้ามันยังสร้างไม่เสร็จดีนัก
It still stands as a monument to chaos,
แต่มันก็ยังยืนยง
to entropy,
ดังอนุสรณ์ของความโกลาหล
to what it means to be ruled only by oneself.
น่ะ ต่อความวายป่วงซึ่งหมายความว่าถูกปกครอง โดยตัวเอง
I'll kill you for what you did to Jade.
กูจะฆ่ามึงสำหรับที่มึงทำกับเจด
For everything, I will fucking kill you!
สำหรับ ทุกๆอย่างกูจะฆ่ามึง
That would be your attitude.
โอ้ข้าหวังเอาไว้อยู่แล้วนั่นมันทัศนคติของเองอย่างที่เห็นเราทำสงคราม
You see, we are at war, you and I. A war of opposing philosophies.
กัน
A war to see whose vision of the world proves true.
เองกับ ข้าสงคราม ปรัชญาที่แย้งกันสงครามเพื่อดูวิสัยทัศน์
Come, Crane. Come and challenge me.
มาเลย เครน มาท้าทายข้า
What is it you Americans are so fond of saying?
อะไรนะที่คนอเมริกันแม่งชอบพูดกันอ่ะ
I dare
ข้าท้าเอง
You know what? Forget it.
มึงรู้ไหมอะไรไหมช่างมาเถอะ
There is no war.
ไม่มีสงคราม
There's only your fucked up outlook.
มีแค่
Go to hell.
ทัศนคติเลยยำยำของมึงนั่น แหละ
Oh, no, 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 no. I won't be going to hell.
โอ้ ไม่ ข้าไม่ลงนรกหรอก
I will be leaving Harran, though, you see.
ข้าจะ จากเมืองฮารานไปต่างหาก อย่างที่เห็น
I have made a deal with our GRE brothers, using your very own communicator, no less.
ข้าทำข้อตกลงกับพี่น้อง GRE ของเรา โดยใช้ผู้ ติดต่อเองนั่นแหละ ไม่ใช่ใครที่อื่น
They know I have all of Dr.
พวกเขา รู้ว่าข้ามี ข้อมูลงานวิจัยทั้งหมดของ
Zere's research data.
ดร. เซเร
They call it the keys to the kingdom.
พวกเขาเรียกมันว่ากุญแจสู่อาณาจักร
Very shortly, a helicopter will come and take me away.
อีกไม่นานจะมี เฮลิคอปเตอร์มาและพาข้าไป
Imagine the damage I shall be able to do outside the confines of these walls.
ลองนึก ภาพความเสียหาย ย่อยยับที่ข้าสามารถทำได้นอกกักกันของกำแพงพวกนี้สิ แน่นอน
Of course, if you think you can stop me.
ถ้า เองคิดว่าเองสามารถหยุดข้าได้
You crazy son of a bitch!
มึงมันต่ำช้าเหี้ยเลย
Is what I had hoped to hear.
นั่นคือสิ่งที่ข้าหวังจะได้ยิน
Come and find me, Crane.
มาหาข้าซะ เครน
Let us finish what we began.
มาจบเรื่องที่เราเริ่มกันเถอะ โอ้โห ไอ้ไลส์แม่งทำช่วยอีกแล้ว โอ้แล้วฝนตก ฝนตกเป็น โอเครีบไปดีกว่า แม่งก็มืด เดี๋ยวซอมบี้แม่งมาเพิ่ม โอเค โอเค ปีนไปตรงนี้ โอเค เข้าสู่ท่อระบายน้ำ
Rais made a deal with the
ไลซ์ ตกลงกับ GRE ได้แล้วตอนนี้มันกำลังจะหนีออกจากเมืองฮารานพร้อมกับงานวิจัยที่เหลือของเซเล
GRE. Now he's about to escape from Harran with the rest of Zere's research. I can't let that happen, and Rais knows it.
ฉันปล่อยให้ มันเกิดขึ้นไม่ได้ และไลซ์ก็ดูดี และไลซ์ก็รู้ดีนะครับ โอเค ลงแบบนี่เร็วๆโอ้เชี่ย โอ้ไอติดอะไรนะ โอเครีบไปดีกว่า เดี๋ยวไอ้ไลซ์มันจะหนีไปก่อน โอ้ยชน อ้าวไม่ใช่อ๋อลงท่อโอ้โหลืมไม่ได้เล่นนาน อุ้ยใครเคาะอะไรวะ เจ๊เอ๋มีใครเคาะอะไรหรือเปล่า ไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม โอ้โหซอมบี้ ชน โอ้เชี่ย ลงอย่างเยอะเลย โอ้โหไอ้เหี้ยมันเยอะจังวะ เอ้ยถอย โอ้โหเจ็ดเค โอ้โหมันมากันเยอะจังวะ โอเค grappling hook เราขึ้นแบบเร็วๆ โอ้ โอ้เชี่ย อ่ะ โอเคไปต่อ ลงเข้าท่อ อ่ะขึ้น โอ้มีอะไรไหมนะไม่มี โอเคทางออกแล้วฝนตกอีก โอ้พี่นั่นผมไม่ยุ่ง อุ้ยเชี่ย เชี่ยไอ้โอ้ยตัวล่างขึ้น โอ้เชี่ยไม่อยู่แล้ว โอเคเอาอันนี้เปิดไว้เรียบร้อยโอเคดีเลย โอเคไปทางไหนวะ เออน่าจะทางนี้มั้งครั้งหน้า โอเค โอ้โหตัวลากกลางคืนชิบหายแล้ว กูวิ่งไม่อยู่แล้วโว้ย โอ้โหดักหน้า โอ้โหจะเกินไปไหมคุณพี่ ปิดประตูไอ้เหี้ยปิดไม่ได้แล้วโอ้ย โอเค ออกกลับไปยังสลัม
Rais made a deal with the
อ่ะบทพูดเดิมเลย
GRE. Now he's about to escape from Harran with the rest of Zere's research.
โอเค โอ้โหมืด มืดมาก โอ้โหดักหน้าเห็นในแมป อุ้ย จุก เฮ้ยโอ้เหี้ย โอ้ยเกือบล่วงแล้วเกือบตายแล้วดีนะลงพอดี เชี่ย โอเคเข้าผ่านท่อตรงนี้ละมั้ง โอเค ถอยหน่อยไอ้ซอมบี้ โอเคปีน น่าจะขึ้นข้างบน โอเคถึงละ โอ้เช้าพอดีเลยมั้งนะ อ่ะ ในเวลาไปล่าไอ้ไรส์ เฮ้ยอะไรฉากสุดท้ายของเกมคุณกำลังเข้าสู่ฉากสุดท้ายของเกมส่วนนี้ของเกมจะ ในโหมดผู้เล่นคนเดียวและคุณไม่สามารถกลับสู่แผนที่อื่นได้คุณจะสามารถกลับมาสำรวจฮารานหลังจากเล่นเกมเสร็จและโหลดเซฟไว้ล่าสุดคุณต้องการดำเนินต่อหรือไม่ ดำเนินต่อไปเลย
Rais made a deal with the GRE.
อ่ะบทพูด เดิมอีกละ
Now he's about to escape from Harran with the rest.
โอเค โอ้ยเอ้าไอ้เชี่ยมาถึงเครนสุดเลย โอ้เชี่ยเอ้ย ต้องมาจะกลายเป็นซอมบี้อะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้แต่อย่างน้อยก็ยังวิ่งได้ โอ้ อะไรวะเนี่ย นั่นใครอะ โอ้เวนอะไรวะเนี่ย ข้ารู้ว่าเองไม่สามารถถอดไว้ใจ
Up, you're the last thing I want to hear.
โอ้ยมึง หุบปากเลยไหม มึงเป็นสิ่งสุดท้ายที่กูอยากได้ยินอะ ฮะได้ยินข้าเหรอช่างเป็นความคิดที่เยี่ยมเลยนะเนี่ย โอเค อะไรวะ นั่นแหละดีขึ้นมากเลยมาบอกกับเพลงออเคสตราที่เล่นโดยอะไรวะ โดยโอ้โห ไม่วิ่งเหรอเนี่ยอุ้ยเหี้ยพี่นั่น เอาหูใช้ grappling hook ไม่ได้ด้วยนั่นแหละตัวแทนของความประสงค์ของข้าตัวแทนมึง โอ้ยเหี้ยมาก ถอยไปดิ อุ้ยอุ้ยถอย อุ้ยอะไรตามมาโอ้โหอะไรตามมาบ้างวะเนี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย โอ้ โอ้ยหลังกู โอเคลงข้างล่างโอ้ยโอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเด็กเฮ้ย shut up shut up shut up โอเค โอเควิ่งต่อ วิ่งต่อ อุ้ยอะไรวะ โอ้โหโอ้เชี่ยชน เฮ้ยใครวะหน้าคุ้นๆนะเนี่ย ชิบหายแล้วโอ้โหตัวคืนมาทำไมตอนเช้าวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวิ่ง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  โดด โดด อุ้ยดีนะอัพเต็มเอ้ยเอ้ยอยู่กับที่ไปอยู่ที่ไป โอเคโหนสลิง โอเค วิ่งต่อเฮ้ยอยู่ที่เดิมไปคุณพี่ สไลด์ เฮ้ยเฮ้ยเอาไปแดก โอเค โอ้เชี่ย เอาล่วงล่วงไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้โว้ย โอเคปีน ว้ายเชี่ยดักหน้า นี่เอาไปแดก โอเคปีนเฮ้ยชึบ อุ้ยอุ้ยวิ่ง โอ้โอ้โอ้ โหดีนะอัพวิ่งมาเต็มแล้ววิ่งไม่เหนื่อยเลยโอ้ยเชี่ย เอ้ยเออ เอ้ยชีดนี่ ฉีดแสง UV เอ้ยโอ้ยหันหลังไม่ได้ นี่เอาไปแดกเอ้ยช่วยเชี่ยกับล่วง ขึ้นขึ้น โอ้โหข้างหลังแม่งดูแบบแม่งอย่างเยอะเลย ฮ่าฮ่าล่วงไปหมดเลยอะสิ ไม่อยู่ละ รีบไปดีกว่า โอ้ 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 อะไรวะเนี่ยการเอ้าหัวเช้าพอดีเปิดตัวได้ไม่เบาเลยนะ บางทีเองอาจจะเป็นราชาก็ได้ราชาแห่งโคลนอะไรวะ นี่กูเป็นราชาแห่งขี้โคลนอ่ะอ้าวนี่เครน อะไรวะ รับถวายแด่ราชามาสัก RPG โอ้อะไรวะเนี่ย อ๋อแล้วใครตายตรงนี้ มันซ้ำศพได้ไหม แกฆ่าข้าไม่ได้แกเอาชนะข้าไม่ได้อ๋อเหรอแน่ใจนะ แกมาถึงตัวข้าก็ไม่ได้โอ้แน่ใจกูกำลังไปหาเนี่ย โอเค ขึ้นลิฟต์ โอ้ลิฟต์อะไรวะเนี่ย แต่เองก็ยังพยายามและพยายาม ให้ข้าได้มอบของเพิ่มเติมสักหน่อยอะไรจะเอาอะไรให้กู โอ้โหเปิดเพลง ขอบคุณมาก เพลงแห่งความทุกข์ทรมานบรรเลงโดยทาสเหมาะสำหรับทาสอย่างแกที่สุด โอ้โหนี่มึงด่ากูใช่ไหมนะ มึงด่ากูว่ามึงต่ำช้าเหมือนทาสเหรอ
Come on, come on, faster, goddammit.
เร็ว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 ขึ้นสิไอเวรเอ้ย โอเค เร็วเร็วอี โอ้น่าจะถึงแล้วมั้งนะ โอเคฮิวรอแล้วกันเลือดมันไม่เต็มพยาบาลก็มีเยอะ ใช้มากี่ part แล้วไม่รู้ยังไม่หมดเลย เฮ้ยฝ่าดง ฝ่าดง โอเค ขึ้น เอ้าคาริม
Crane,
เครน ไลส์บอกว่านายจะมา
Rais said you'd come.
You've been shot. What the fuck is going on?
เฮ้ยนายถูก ยิงนี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
This is
นี่คือ สิ่งที่เราได้รับจาก
what we get for
การพยายามหาเลี้ยงชีพ
trying to make a living. Rais betrayed us all.
ไลส์หักหลังเราทุกคน
Yeah, I'm on my way up there, Crane.
เอ้ ยโอเคฉันกำลังขึ้นไป ข้างบนแหละแคริม
I'm gonna kill that motherfucker with my bare hands.
จะฆ่าไอ้เวนตะไลด้วยมือฉันนี่แหละ
This way.
ไม่ใช่ทางนี้
We've laid mines on the
เราวางระเบิดบนชั้นสองเหนือพวก
two floors above us.
เราเนี่ย ไปตึก สองนน
Go through the second block
ขึ้นสูงที่สุดเท่าที่จะ ทำได้จากนั้น
as high as you can.
นายค่อยกลับมา
And you can come back.
โอ้แล้วนายค่อยกลับมาได้ โอ้ไม่นะคาริม โอ้ไปสู่สุคตินะเพื่อน โอเคคาริมบอกให้ไปตึก อีกตึกหนึ่งมันตรงไหนอะต้องไปผ่านเครนเหรอน่าจะตกตรงนู้นเนาะอ่ะโดด เชี่ย ไป อีลงไป โอเค คาริมเตือนเองได้สำเร็จสินะ ข้าคิดถูกแล้วที่ยิงมันทิ้ง บางคนอาจจะคิดว่าไม่มีความเป็นนักกีฬาโดยเล็งใส่เองอยู่แบบนี้
I liked you better when you didn't talk so damn much.
โอ้ย กูชอบมึงมากกว่านี้ถ้ามึงไม่พูดเยอะขนาดเนี้ย ข้าคิดว่าเป็นเรื่องของ ให้เราเรียกมันว่าปรับระดับสนามแข่งอะแล้วกันนะนั่นเป็นคำที่เองจะเข้าใจได้ใช่ไหม โอ้ไม่รู้อะไรของมึงไม่รู้โดดเชี่ย โอเค โอเคขึ้นทางนี้หรือเปล่าน่าจะใช่ โอ้ยฝ่าดง โอ้เชี่ยกับล่วง โอเควู้เชี่ย ไว้พี่แนทโอ้ โอ้ยเกาะหลัง โอเคโดดโดดโดดอุ้ยเชี่ยแม่งแทบจะโดดตามอยู่แล้วกูน่ะโอ้ยตัวเหี้ยอะไรอะ โอ้โหเกือบตาย เชี่ยดีนะเลือดกูเยอะ เอ้าขึ้นทางไหนทางนี้ โอเค อุ้ยตัวอะไรขากน้ำลายใส่วะ โอเค ปีนบันได โอ้โหปีนขึ้นเครนเครนอยู่บนเครน โอ้ตัวอะไรวะเนี่ยวิ่งเข้ามาเพียบเลย เข้ามาระเบิดด้วย ระเบิดซะดังลั่นเลย เองฟังดูอย่างกับว่ามันเจ็บหน้าเครน ขอให้ข้าได้เพิ่มความทุกข์ทรมานให้เองอีกแล้วกันอะไรวะมึงจะทำอะไรกู โอเครีบปีนรีบปีนรีบปีน โอ้โอเค เฮ้ยน้ำยาอะไรดื่มไป โอ้น้ำยาเพิ่ม stamina ไม่จำเป็นละ เอาขึ้นสิโอ้ อีไม่ได้ครับน้ำยาวิ่งเร็วไว้ โอ้นี่กูต้องโดดข้ามใช่ไหมเนี่ยดูทรงน่าจะใช่ ลาดยาวเลยอ่ะไม่รู้จะมีอะไรตามหลังหรือเปล่านะแต่วิ่ง ข้าลงคะแนนโอ้ย RPG เฮ้ยเชี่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 ย วิ่ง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  ใครคิดว่าเองโดนไล่ออกแล้วอะไร เอ้ยโอ้เชี่ยกับล่วง โอ้ เชี่ยหักลงเลย เองรู้ไหมว่ามีกี่คนที่เอาชนะข้าได้ในการต่อสู้มาก่อน ไม่มีเลยไม่มีและไม่เคยมี อ่ะคงจะมีแล้วแหละก็กูนี่ไง ปีน ปีน
Yourself a member of an exclusive
คิดเสียตัวเองว่าเป็นสมาชิกของสโมสรพิเศษแล้วกันนะ อะไรสโมสร
Where are you hiding, you fucker?
มึงซ่อนอยู่ไหนวะไอ้เวน
Sad for you, it
น่าเศร้า สำหรับเองนะที่เป็นสโมสรที่ข้าตั้งใจที่จะยุบลง
is a club I meant to disband.
อุ้ยมันเหยียบซากซอมบี้อะไรวะเมื่อกี้ อุ้ยโดดเอ้ยถึงไหมวะอุ้ยถึงพอดี โอเคขึ้นลงไปหามึงแล้วมึงอยู่ไหน ถึงยังวะอุ้ยยังไม่ถึงอีก โอ้เครนที่น่าสงสาร ถูกครอบงำไปด้วยอารมณ์ เผาไหม้ไปด้วยความต้องการที่จะล้างแค้น ก็มึงทำหลายๆอย่างไปเยอะเลย ถูกกินทั้งเป็นด้วยความเกลียดชัง ความรู้สึกพวกนี้ทำให้เองอ่อนแอ ใครจะอ่อนแอ ขึ้น น่าจะเจอไอ้ไรแล้วมั้งนะ อ่ะขึ้น ไหนอ้าวหวัดดียังหัวโล้นเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
So,
เอาละ
face to face again.
เจอหน้ากันอีกแล้วนะ
I guess that means I don't need this anymore.
ข้า คาดเดาว่านี่ไม่มีความหมายสำหรับข้าอีก ต่อไปแล้ว
With or without it, Suleiman,
สุลมานไม่ว่าแกจะมีหรือไม่มีแกต้องตาย
you're dead. Come now, Crane. Do not pretend you don't care.
ไม่เอา นาเครนอย่าแกล้งทำเหมือนว่าเองไม่สนใจเลย
How many lives depend on this disc?
กี่ชีวิตที่ต้องพึ่งไอ้แผ่นดิสนี้หลายร้อยหลายพัน
Hundreds, thousands,
หรืออาจจะเป็นล้านด้วยซ้ำมั้ง
perhaps billions.
เอาให้เฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมีดเฮ้ยเอ๊ะเอาเชี่ยกดเอแล้วนะทำไมยังโดนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอามันมี โอ้โหแม็กเตะทิ้งเลย
You are right about one thing, Crane.
มึงพูดถูกเรื่องนึงเครนซูเล มาน
Suleiman, he's dead.
ตายแล้วไว้เหี้ยกูหลบได้ เขาตายกับน้องชายไป
He died with his brother
ในเมืองนี้
in the city. You don't even belong here, Crane.
เอง ไม่ใช่คนที่นี่ด้วย ซ้ำ
You don't know what suffering is.
เองไม่รู้ว่าข้า ทรมาน เป็นยังไง เอ เออีกรอบอุ้ยโอ้ยมันถีบ เฮ้ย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 มันเฮ้ย F F F
I will teach you, Crane.
ข้าจะสอนเองเครน
You will suffer alongside
เองต้องทนทรมานเหมือนกับข้า ทรมานแบบไหนแบบนี้หรือเปล่า น่าเสียคุมไม่ได้เลยโดนแทงแค่นี้ มา จะเอาไงกับมึงดีนะ เอาเป็นว่า ดึงก่อนแล้วกันเจ็บไหมฮะ ใช่แล้ว
Yes. Go on.
เอาเลย
You cannot resist.
เอ็งอดใจไม่ไหวหรอกเอาเลย
Do it, I won't fight you.
ข้าไม่ขัดขืนด้วย
Just as you killed Tahir.
เหมือนเองที่เอ็งฆ่าทา ฮีเอาเลย
Do it!
อ้าว
Fuck you, asshole.
ช่างมึงเหอะ
You want me to make my own rules?
มึงอยากให้ กูสร้างกฎใช่ไหม
Rule number 1.
กฎข้อที่หนึ่ง มึงต้องใช้ชีวิตเสงเคงของ
You're gonna spend the rest of your goddamn life in fucking agony.
มึงกับความทรมาน อังแสนสาหัสโอ้เหี้ยรู้สึกเจ็บแทน
Do not
อย่า ทิ้ง
leave me,
ข้าไว้เครน
Crane. Prove you are a man.
พิสูจน์ว่า เองเป็นลูกผู้ชายแกซะ
You take your chance. Just shut the fuck up!
เฮ้ยมึงหุบปากเลยไหมกูรำคาญเฮ้ย โอ้แผ่นดิส อ้าวเสียงเครื่องบิน พวก GRE มาแล้ว โอ้ พวก GRE เอ้ย เฮ้ยเสียงใครวะเฮ้ยเครนเฮ้ยโอ้ เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยล่วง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 เอ้ยเอ้ยอุ้ยเก็บไว้ทันพอดี ไม่น่าเชื่อว่าสถานการณ์ จะพลิกผันได้อย่างนี้
The tables have turned
ในชั่วพริบตา
in the blink of an eye.
ข้า ติดอยู่ในเมืองฮารานแผนนี้จะฆ่าข้า
If I were trapped in Harran, this one would have killed me. But now you dangle on the edge of life and death.
แต่ตอนนี้ เอ็งห้อย อยู่บน ชีวิตและความตายในขณะที่
While the GRE
GRE จะพาข้าไป
wait to take me to a hospital.
ที่โรงพยาบาล
I give you the honor of deciding your own fate.
ข้าให้ เอง ได้ เกียรติในการตัดสิน ชะตากรรมของเอง
Hand me the disc,
ส่งแผ่นดินมาให้ข้า
so that there is at least a chance that Harran might live.
เพื่อได้อย่างน้อยโอกาสของเมืองฮารานจะรอดชีวิตไป ได้
And I will make your death painless,
และข้าจะช่วยให้ความตายของเองไม่เจ็บปวด
or resist
หรือต่อต้าน
the city along with you.
ทำให้คนเมืองพินาศไปกับ เอง
You have until the count of five.
เอง มีเวลาแค่5 วิ
1,
1
2, all right, all right.
2 โอ้ยก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาไปโอ้ย
Here!
เฮ้ยมันจะแกะมือ มันจะแกะมือ เอ้ย F F เอ้ยเอ้ยแทงแม่งเลย อี ตายซะ
How's that for a decision, asshole?
ตัดสินเป็นอย่างนี้เป็นไงไอ้เวน โอ้ยขึ้นแป๊บ โอ้ยเครนมีแรงขึ้นปะเนี่ย โอเค โอ้ยแทบจะหมดแรงเลย อ่ะแผ่นดิสโอเคยังดูสภาพดี อ่ะ GRE เอาไงต่อเดี๋ยววะนะ โอ้ยต้องมาคุยกับมึงอีก อ่ะโดดลงก่อนเอ้ย เอาล่วงล่วงล่วง โอ้ยเชี่ย เอา
Now what do you want?
เฮ้ยคุณต้องการอะไรอะ ไลส์บอก
Rais already
เราแล้วเขามีข้อมูลนักวิทยาศาสตร์ที่ตายไปแล้ว สิ่งที่เราสนใจอยู่อย่างเดียวก็คือยารักษา เรากำลังเสนอโอกาสให้คุณนะ เอาส่วนที่ เหลือของงานวิจัย
And I can think of a lot of reasons to tell you to go fuck yourself, but why don't we just pretend for a minute that you don't think I'm stupid?
มากับเราซะ ผมสามารถคิดได้หลาย อย่างเลยนะที่ ไล่คุณให้ไปตายซะ แต่ผมก็
You need the cure. It's here,
ต้องการยา รักษามันอยู่ในเมืองที่ไหนสัก
in the city, somewhere.
แห่ง
And as long as it is, you won't try to pull any ministry-style bullshit.
และตราบใดที่มัน ยังเป็นอย่างนั้น คุณจะไม่พยายามกูเรื่องสไตล์อะไรของคุณอะเครนทำไมคุณต้องสนใจด้วยว่า คือเกิดอะไรขึ้นกับคนพวกเนี้ยคุณไม่ใช่คนที่นี่ด้วยซ้ำนะ มันก็แค่งานสำหรับคุณ
No, not anymore, it's not.
ไม่ใช่ต่อไปแล้ว
I'll be in touch when I've decided what to do next.
ผมจะติดต่อต่อไปเมื่อตัดสินใจอะไรได้นะ โอ้ น่าจะจบแล้วมั้งเนี่ย
Crane?
เครนเหรอ
Hello, Crane. Can you hear me?
นายได้ยินฉันไหมนี่แคมเดนนะ
It's Camden. Yeah, Doc, I hear you. What's going on?
ผมได้ยินอ่ะเกิดอะไรครับหมอ
The analysis just finished on the tissue samples.
งาน วิเคราะห์ตัวอย่าง เนื้อเยื่อเพิ่งเสร็จสิ้นอ่ะ
The results are,
ผลลัพธ์คือ
well, I don't think the word phenomenal is too strong.
ฉันจะคิด คำมหัศจรรย์มากเกินไปไม่ได้เลยแหละ
If you can recover Zere's data,
เครนหากเธอสามารถกู้คืนข้อมูลของเซเลได้
I'm certain a
ฉันมั่นใจว่าจะสามารถทำยารักษาได้แน่นอน
All right.
เอาละ
Hey, we'll talk about it next time I see you.
ผมจะพูดถึงมันครั้งต่อไปนะคุณหมอ เมื่อไปถึงคุณ โอเค ดูเมือง ว้าว
This is Ayo speaking.
อ้าวนี่อาโย
Head to the nearest safe house and wait until dawn.
เลิก โอ้ จะ
Good night.
โอเคมันกำลังมืด
Good luck.
โอ้ หาที่ เฮ้ย Dying Light จบแล้วโอ้ยเหี้ยจบสักที เหี้ยเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย cast ตั้งหลายเดือนกว่าจะจบเหี้ย โอ้ก็จบไปแล้วครับสำหรับ Dying Light ผมอาจจะแปลพลาดแปลผิดไปเยอะเลยนะก็กลับขออภัยเรื่องในที่นี้ด้วยนะครับผมพยายามจะแปลจะทำให้มันดีที่สุดแล้วแหละ ก็เป็น Dying Light ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะผมชอบเลยเป็นเกมซอมบี้ได้แบบ สนุกมากเลยนะในความคิดผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้โชคดีลาก่อนนะครับ เย้